นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เครื่องยนต์ดีเซลคืออะไร วันนี้ทางทีมงาน Car of No ของเราได้หาข้อมูลมาฝากครับ เครื่องยนต์ดีเซลนี้ไม่จำเป็นต้องใช้หัวเทียนเพื่อจุดระเบิดอีกด้วย แต่อาศัยการจุดระเบิดโดยหลักการอัดอากาศ และฉีดเชื้อเพลิงด้วยความดันสูง จนเชื้อเพลิงนั้นสามารถติดไฟได้ หลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซล จะมีดังนี้ อากาศเมื่อถูกอัดตัวจะมีความร้อนที่สะสมสูงขึ้น แต่ถ้าอากาศถูกอัดตัวเร็วเกินไป โดยไม่มีการลดอุณหภูมิของความร้อน แรงดันและความร้อนจะสูงขึ้นไปอีกอย่างรวดเร็ว เมื่อการฉีดละอองของเชื้อเพลิงเข้าไปในอากาศที่ร้อนจัด จากการที่อัดตัวในห้องเผาไหม้ จะทำให้เกิดการระเบิดเผาไหม้ขึ้นอย่างเร็วทันที จึงทำให้แรงผลักขึ้น แรงผลักหรือกำลังที่เกิดขึ้น จะนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบของแรงผลักไปยังลูกสูบและก้านสูบ ดังนั้นเพลาข้อเหวี่ยงทำให้เกิดการหมุนและทำงานผ่านจุดต่างๆ ส่งผ่านคลัตช์ไปยังระบบส่งกำลัง ทำให้เกิดการหมุนและควบคุมรอบผ่านเฟืองเกียร์ต่างๆ ลงสู่เพลาขับไปยังล้อ จึงทำให้เกิดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเอง เครื่องยนต์ดีเซลแบ่งออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. เครื่องยนต์แบบ4จังหวะ จะนิยมมากกว่า และ 2. เครื่องยนต์แบบ2จังหวะ วงจรการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะนั้น จะมีวงจรการทำงานอยู่1วงจรประกอบด้วย จังหวะ4จังหวะ จังหวะการทำงาน1จังหวะก็คือ การเคลื่อนที่ของลูกสูบจากตำแหน่งบนสุด จนถึงตำแหน่งล่างสุด หรือจากตำแหน่งล่างสุดจนถึงตำแหน่งบนสุด ซึ่ง2จังหวะการทำงานจะเท่ากับ1รอบของการหมุนข้อเหวี่ยงหรือของเครื่องยนต์ วงจรการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะจะเป็นไปตามรูปแบบคือ ดูดอัดระเบิดคาย จังหวะดูดลิ้นไอดีจะเริ่มเปิดก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ไปถึงศูนย์จุดตายบน หรือลูกสูบเคลื่อนที่ลงจากศูนย์ใต้บน อากาศจะถูกดูดเข้ากระบอกสูบ เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่เลยจากศูนย์ใต้ล่าง อากาศจะยังคงไหลเข้ากระบอกสูบด้วยแรงเฉื่อยจนกว่าลิ้นไอดีจะปิด จังหวะอัด เมื่อลิ้นไอดีปิด อันเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวะอัด ซึ่งลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นไปสู่ศูนย์ใต้บน จังหวะนี้อากาศประมาณ 16-22 ส่วนที่ถูกดูดเข้าไปกระบอกสูบจะมาจังหวะดูด จะถูกอัดตัวให้มีปริมาตรเล็กลง หรือเหลือประมาณ1ส่วน ดังนั้นอากาศจึงมีความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้น พร้อมสำหรับการสันดาป จังหวะระเบิด ซึ่งเริ่มนับจากหัวฉีด ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง กำลังจากการระเบิดหรือการสันดาปภายในห้องเผาไหม้จะผลักให้ลูกสูบเคลื่อนที่ลงมาเป็นกำลังงานขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ในจังหวะนี้จะไปสิ้นสุดจนกว่าลิ้นไอเสียจะเปิด จังหวะคาย จังหวะนี้เริ่มต้นจากลิ้นไอเสีย จะเริ่มเปิดก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ถึงจุดใต้ล่าง แก๊สไอเสีย ซึ่งยังมีความดันจากการขยายตัวอยู่ จะระบายออกทางลิ้นไอเสีย เมื่อลูกสูบเคลื่อนที่เลยจากศูนย์ใต้ล่าง จะผลักให้ดันไอเสียไหลออกไปจากกระบอกสูบ 2 จังหวะ จุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซล คือ 1. เครื่องยนต์ดีเซลมีประสิทธิภาพทางด้านความร้อนสูง สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย และประหยัดกว่าเครื่องยนต์เบนซิน 2. เครื่องยนต์ดีเซลมีความทนทานมากกว่า ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบจุดระเบิด จึงส่งผลให้เครื่องยนต์ดีเซลมีปัญหาน้อยกว่า เพราะไม่จุกจิกเหมือนเครื่องยนต์เบนซิน 3. แรงบิดในรอบต่ำ สูงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ดูแลรักษาง่าย 4. ลุยน้ำท่วมและระบายได้ดีกว่า จุดด้อยของเครื่องยนต์ดีเซล 1. กำลังอัดสูงสุดในการเผาไหม้ในห้องเครื่องสูงเกือบ2เท่าของเครื่องยนต์เบนซิน 2. แรงดันที่ใช้ในการเผาไหม้สูงมาก ทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์จำเป็นต้องผลิตด้วยวัสดุที่มีความต้านแรงกดดันสูงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ตัวเครื่องต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงมาก นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ดีเซลจะมีน้ำหนักต่อแรงม้าสูงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ทำให้มีต้นทุนในการผลิตต่อเครื่องสูงตามไปด้วย 3. เครื่องดีเซลต้องใช้หัวฉีดที่มีความเที่ยงตรงสูง และอุปกรณ์ต่างๆที่มีความละเอียดมาก ดังนั้นค่าบำรุงรักษาจำเป็นต้องเพิ่มตาม 4. สุดท้ายนี้ เครื่องยนต์ดีเซลนั้น ปล่อยไอเสียสร้างมลพิษมากกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ